สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของ อ่า เป็นการวิเคราะห์โจทย์ข้อสอบนะคะ เรื่องคำนาม อ่า วิเคราะห์เรื่องคำนาม เพื่อเป็นแนวทางในการทำข้อสอบนั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นการทำใบงานแบบฝึกหัดต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของโจทย์นะคะ ก็ขั้นแรกเลยเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนว่าคำนามคืออะไร แล้วมีกี่ประเภทนะคะ ทำหน้าที่อะไรนะ คำนามเนี่ยก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่ แบ่งออกเป็น ห้า ชนิดก็คือ สามยนามหรือว่านามทั่วไป วิสามยนามหรือว่านามชื่อเฉพาะ สมุหนามหรือนามบอกหมวดหมู่ ลักษณะนามหรือนามที่บอกลักษณะของนามนั้นๆ แล้วก็อาการนามนะคะ จะเติมคำว่าการ แล้วก็ความหน้าคำกริยานั่นเองค่ะ แล้วส่วนใหญ่แล้วคำนามนะคะ ก็จะเป็นประธานหรือไม่ก็เป็นกรรมของประโยคนั่นเองนะ เช่นสมมติฉันกินข้าวเนี่ย ตรงเนี้ยคำนามจะอยู่ตรงไหนของประโยคคะ ฉันกินข้าว ข้อนี้ อ่า อยู่ที่กรรมนะคะ ก็คือคำว่าข้าว เพราะฉันคือคำสรรพนาม แล้วก็กินคือคำกริยานั่นเองนะคะ หรือไม่ก็บอกว่า น้องอ่านหนังสือ อ่ะ คำไหนเป็นคำนามคะ เรายังไม่ต้องดูว่าอยู่ประเภทไหนนะ อ่ะ ก็คือคำว่าน้องเป็นประธานของประโยค อ่านเป็นกริยา หนังสือก็เป็นกรรมของประโยค ซึ่งก็เป็นคำนามนั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จะเป็นคำว่าน้อง แล้วก็คำว่าหนังสือ น้องอ่านหนังสือนะคะ แล้วถ้าสมมติโจทย์ถามว่าข้อใดต่างจากพวกนะคะ ข้อใดต่างจากพวก หนึ่ง จังหวัดชลบุรี สอง ประเทศฮ่องกง สาม โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ สี่ ตลาด ข้อไหนคะที่ต่างจากพวก ก็คือข้อ สี่ นะคะ เพราะว่าข้อ หนึ่ง สอง สาม เป็นนามชื่อเฉพาะหมดเลยนะคะ มีชื่อหมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นหนึ่งเดียวด้วยนะคะ แต่ว่าข้อ สี่ ไม่ได้ระบุว่าคือที่ไหนอย่างไรนั่นเองนะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งสมมติเขาถามว่า อ่า คำว่าขลุ่ยน่ะลักษณะนามของขลุ่ยเรียกว่าอะไรนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าลักษณะนามของขลุ่ยน่ะคืออะไรนะคะ ข้อหนึ่งอัน ข้อสองตัว ข้อสามเรา ข้อสี่ด้ามสมมตินะคะ เราก็ต้องตอบข้อสามนะคะ ลักษณะนามของขลุ่ยคือคำว่าเรานั่นเองนะคะ บางคนเคยตอบคุณเนว่าเป็นตัวด้วยไม่ใช่นะคะ เราลอลิงสระเอานะ ถ้าเป็นรอเรือสระเอาเนี่ยก็จะเป็นคำสรรพนามนะคะ อันนี้เราลอลิงสระเอาค่ะนะแล้วก็จะมีอีกสมมติว่าอ่าเขาถามเราว่าเนี่ยต่างจากพวกเราก็ต้องแยกให้ได้เลย หรือไม่ก็ จะเป็นในเรื่องของสามยนามกับวิสามยนามเนี่ยเขาจะให้เราแยก แล้วก็ลักษณะนามกับสมุหนามเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีอีกนะที่จะหลอกเราก็คือคำใด คืออาการนามนะคะคำใดคืออาการนาม ก็จะมีการบ้าน การเมือง การเดิน คิดว่าคำไหนคะ ก็ต้องเป็นการเดินนะคะ เพราะว่าการบ้าน การนำหน้าคำนามก็จะเป็นสามยนามนะคะ บ้านเป็นคำนาม แล้วก็การเมือง เมืองก็เป็นคำนามเหมือนกัน ก็เป็นสามยนามไม่ใช่อาการนาม แต่การเดินเนี่ยเดินเป็นคำกริยา ก็จะเป็นอาการนามนะคะ หลายคนโดนโดนคำว่าการบ้านกับการเมืองเนี่ยหลอกมาแล้วนะคะ อย่าให้อย่าให้โจทย์มาหลอกเรานะ เราต้องข้อมูลแม่น ครูเนเนี่ยจะสอนนักเรียนเสมอว่าข้อมูลเราต้องแม่น แล้วเราก็สามารถนำไปวิเคราะห์ได้ เราไม่ต้องจำว่าเอ่ออันนี้ตอบแบบนี้เหมือนไปเดา ถ้าเราจะเดาเราต้องเดาอย่างมีหลักการ แล้วเราก็จะถูกหรือผิด เราก็จะรู้ด้วยตัวของเราว่าเออมันน่าจะตอบอะไรนะคะ ถ้าเราจะเดานะ เราก็ต้องให้แน่นในเนื้อหาแล้วนำไปวิเคราะห์ได้เนี่ยค่ะ เราก็จะทำข้อสอบหรือว่าทำงานส่งคุณครูได้อย่างมีความสุข หรือได้ตอบคุณครูได้อย่างมีความสุขนะคะ เราต้องเรียนอย่างมีความสุข แล้วเราก็จะนำไปปรับใช้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ภาษาไทยจริงๆง่ายนะคะ ถ้าเราเข้าใจค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ